พร้อมแสดงไฟสัญญาณ
นะครับ ส่วนของออมสินนะครับก็
ในการออกรางวัล ด้วยเครื่องตรวจโลหะแบบมือถือ
มาเต็มๆนะครับก็
หากตรวจพบโลหะ อุปกรณ์ตรวจจะส่งสัญญาณเสียงพร้อมแสดงไฟสัญญาณสีแดงค่ะ
ดีใจนะครับ กับผู้ที่โชคดีใครได้มั่งพี่น้อง
สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการออกรางวัลนะคะประกอบด้วยภาชนะพลาสติกทรงกลม
<laughs> ใครได้มั่งนะใครได้บ้างใครได้มั่ง นะก่อนที่จะมาลุ้น3 ตัวแตกรัฐบาล
ตลับพลาสติกแข็งแบบเกลียวชุดละ10 ตลับใช้บรรจุลูกบอลหมายเลข
นะขอ เสียง FC ตัวจริงหน่อย
และลูกบอลหมายเลขที่มีหมายเลข 0ถึงหมายเลข 9ละ 1หมายเลข
นะ ก็บอกแล้วออมสินธกส.ก็จะได้เฮ ก่อนทุกครั้ง
ละ10ลูกค่ะ
ดูโปรดสังเกตนะครับชุด3ตัว เล่นตามนั้นนะให้2หางเน้นหยุด41และ45อ่ะ145 741เนาะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับรางวัลสลาก
ใครได้มั่งเนาะ ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยนะครับ
งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2566ผ่านเว็บไซต์สำนักงานนะคะ www.glo.or.th
ก่อนที่จะไปรัฐบาลต่อ นะมีใครได้บ้าง คุณแมนยูได้บ่ ได้ 3ตัวกับ 2ตัวค่ะโอ้ยดีใจด้วยเด้อคุณอะไรคุณ
หรือแอปพลิเคชัน GLO Lottery Official โดยเริ่มจองได้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2566 เวลา
ปราณีนะครับบ่ได้ซื้อเลยครับงบหน่อยซื้อแต่รัฐบาล
18 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
งบหน่อยแต่ออมสินเอ้ยหวย ฮานอยนี่เล่นทุกวันเนาะ <laughs> กรีดกรีด คุณอะไรเนาะนี่กรีดกรีดกรีดได้5 บาท2 ตัวดีใจจ้ะ
ขณะนี้ได้ตรวจสอบความเรียบร้อยของอุปกรณ์กว่า 80 บาทผ่านการตรวจตรางวดละกว่า 18 ล้านฉบับและจุดจำหน่ายสลาก 80 ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศอีกกว่า 1,000 จุดค่ะ
ก็ไปธุระเนาะ เช้า มันเป็นวันหยุดนะไปส่งไอ้เสื้อให้กับ FC นั่นแหละก็ เอามากลับมาดูเอา ออมสินออกเต็มๆแล้วก็เลยมาดูนะเห็นติงตังติงตังในห้องนะครับ ตั้งใจหวยไทยอย่างเดียวครับ <laughs> คุณสุวรรณนะครับ
หมายเลข 2
ชอบตัวไหนก็เล่นไปนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องโชคลาภเนาะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้บริการจ่ายเงินรางวัลไร้ ATM สำหรับสลากจำหน่าย
บางคนเขาก็เชื่อบัต และศรัทธานะมอบให้อาจารย์เป็นผู้นำให้
สลากการกุศลและสลากดิจิทัล
ก็เล่นทุกวัน
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาขอรับรางวัลเปิดให้บริการจ่ายเงินสดในระบบธนาคารตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถึง 15 น.และปิดภาคเที่ยง
นะ ทุกหวยทุกแนวทาง แต่ที่แน่ๆออมสินธกส. รัฐบาลเนี่ยเขาจะเล่น โดยเฉพาะนะครับ ธกส.ก็มีทุกวันที่ 16ออมสินกับรัฐบาลมันมีเหมือนกันนะไม่ได้เฮก่อนพี่น้อง
สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.glo.or.th ค่ะ
จากสถิติมันก็ เดินดีเนี่ย นะเอาโชคเอาชัยจ้ะนะถือว่าเป็นเลิกดียามดีพี่น้อง
หมายเลข 3
ก่อนที่จะไปรัฐบาลเดี๋ยวเขากำลัง
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียน
เอาเลขกำลังสังเกตการอยู่เลข 0ใส่
รางวัลสลากงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ผ่านเว็บไซต์ www.glo.
0 ถึง 9ใส่ใน ภาชนะวงกลมอยู่ไหม 6
1 6 1 6 ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย 3 ตัว
เอา ไม่ได้ลอตเตอรี่ก็เอาแล้วทุกคนเยี่ยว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 เอา
งวดวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 เลขที่ออก
มาอีกแล้ว
16
เต็มเต็ม16เอาตัวกลับก็เอาพี่น้องอะ
รางวัลเลขหน้า 3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย2 ตัวออกไปครบแล้วนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลที่ 1มีเงินรางวัลรางวัลละ6ล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1มี2รางวัล
เอาใครได้มั่งพี่น้อง จวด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  โอ้ย ไม่ได้ลอตเตอรี่ก็เอาถือไว้
เงินรางวัลรางวัลละ 100,000 บาทค่ะ
ใครได้มั่งทุกคนใครได้มั่ง ใครได้มั่ง
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1
ใครได้บ้างเอ้ย61มาบนมาล่างเอา ใครได้มั่งเดี๋ยวดูโดยห้องแนวทางก่อน6 กับ 8มา6บน6ล่าง นะงวดหน้าพี่น้องวิ่งอย่างเดียวนะใคร ได้วิ่งมั่ง <laughs> นะ วิ่งไม่เยอะหรอกพี่น้องเอ้ย ตัวละหมื่นบนล่าง และ3ต่อ4ต่อรวมแล้วเป็น7ต่อก็เอาแล้วล่ะ อ่ะน้อยนะครับน้อยเดี๋ยวก่อนที่จะไป ธุระนะขอให้น้อยก่อนนะครับ